สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เป็น ตอนนี้ เขามีอะไรพิเศษอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ รับฟังไว้เป็นอะไรดีๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ทุกอย่างเป็นพลังงานรวมเนาะ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณ ตอนนี้เขามีอะไรพิเศษ อยากจะบอกคุณคะ ตอนนี้เขามีอะไรพิเศษอยากจะบอกคุณคะ หนึ่งเหรียญ มันเป็นหนทางนะคะที่เดินออกไปเห็นไหมคะ การเดินออกไป หนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นโอกาส เป็นการเปิดโอกาสอีกครั้ง เป็นการทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาเป็นรูปธรรมอีกครั้ง การพบเจอกันในตัวจริง การได้เจอกันอีกครั้ง การได้ทำเรื่องราวความสัมพันธ์ให้มันจับต้องได้จริงๆ อยากไขว่คว้าเหรียญนี้มาได้เหลือเกิน อยากมีโอกาสได้เดินไปตรงนี้ นำเหรียญเหรียญนี้ไปตั้งอยู่บนแท่นนี้นะคะ มันเป็นหนึ่งเหรียญคือการเปิดโอกาสจริงๆของคนทั้งสองคน เปิดโอกาสเปิดใจ ขอโทษ การ offer การให้ของขวัญ ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นำบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเป็นความเพ้อฝันอีกต่อไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกซิ เขามีคำพิเศษ เขามีของพิเศษมาให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณเคยคุยกับเขาเรื่องของของขวัญหรือว่าอะไรพิเศษนะคะ หรือเขามีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่านะคะ การ offer การดูแลนะคะ ของขวัญปีใหม่นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ Two of Cups ค่ะ สองใบนี้คือจบเลยทีเดียวนะคะ นี่คือตอนนี้ เขามีอะไรพิเศษอยากจะบอกคุณ เขารักคุณนะคะ เขารักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณและเขาเป็นคนรักกันจริงๆ เป็นคนรัก เป็นคู่รักกันจริงๆ ไม่ใช่คู่รักความรักแบบเพ้อฝัน ไม่ใช่ อยากที่จะเนี่ยค่ะ นัดเจอกันนะ ดินเนอร์ทานข้าวปรับความเข้าใจ สัมผัสซึ่งกันและกัน จับมือกันโอบกอดกันประสานความเข้าใจระหว่างคุณและเขา ให้กลับมาเป็นความรักที่โรแมนติก ปรับความเข้าใจ ได้โอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ ถ้ามีการห่างกันไปแยกกันไปก่อนอันนี้ก็อยากที่จะได้ กลับมายูเนียนกลับมาได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ การ commitment นะคะ เป็น partner เป็นคู่ชีวิตกัน สร้างความรักความรวมสมบูรณ์ด้วยกัน ให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ หรือเขามีความผูกพันกับคุณมากๆเหลือเกิน ความผูกพันที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่มีความเสน่หา คุณยังคง อยู่ในหัวใจแล้วก็ความรู้สึกของเขา เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอและพบเห็น มันมีความรู้สึก passion บางสิ่งบางอย่างที่รอคอย ที่จะได้มาพบเจอกันอีกครั้ง เขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะคุยกันได้ เดินหน้าในความสัมพันธ์กันได้ ให้เกิดเป็นคนรักจริงๆอะค่ะ อยากให้เกิดเรื่องราวระหว่างคุณและเขา2ต่อ2จริงๆขึ้นมาจริงๆนะคะ ไม่อยากที่จะ รู้สึกคิดไปเองคนเดียว และเขาอยากรู้ด้วยว่าคุณรู้สึกกับเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาแห่งกงล้อที่นำพาคุณและเขามาพบเจอกันนั้น มันเป็นห้วงเวลาแห่งวันพิเศษเหลือเกิน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงณวินาทีนี้ในความรู้สึกตอนนี้ ยังคงมีคุณอยู่ในความคิด อยู่ในความรู้สึกของเขา แม้ว่าช่วงเวลามันจะผ่านไปแล้ว แต่มันก็ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงแล้วก็รอคอยอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านั้น ในอนาคตข้างหน้าอยากจะสานฝันทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณกับเขาได้เป็นคนรักกัน เป็นคู่รักที่โรแมนติกกันนะคะ สร้างครอบครัว สร้างความสัมพันธ์ด้วยกัน Lovers ค่ะ โอ้โห เขาผูกพันและเขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน ทำไมคุณดึงดูดถูกชะตาต้องตาต้องใจเขาเหลือเกิน ความรักที่มันล้นเหลือ ความรักที่มันปลื้มปิ่มออกมา อยากที่จะสัมผัส อยากที่จะกอดคุณ อยากที่จะ โชว์แสดงพลังบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รู้ อยากได้ให้โอกาสเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนรักของคุณได้ไหม ฉันอยากจับมือเธอเดินไปทุกที่เลย อยากจับมือเธอ พาเธอท่องโลก ท่องไปทุกที่ที่เราสองคนที่จะไปนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตและโชคชะตา เป็นแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเป็นจักรวาลที่นำให้ คุณเข้ามาในชีวิตของเขา และคุณก็ยังอยู่ในหัวใจและก็ความรู้สึกของเขาเสมอ มันเป็นจิตวิญญาณ บางทีรู้สึกว่าผูกพันมานานแสนนานเหลือเกิน นะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความรู้สึกของความห่างความแตกต่างกันแค่ไหน หรือความสัมพันธ์นั้นที่เคยเดทกันมาช่วงเวลาแห่งความสุขดีๆ ก่อนหน้านี้มันทำให้ใจตอนนี้มันร้อนรนร้อนรุ่ม แล้วก็ผูกพันเหลือเกิน อยากอยู่ใกล้ๆกับคุณ อยากที่จะแสดงความรักความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการ กอดกันนะคะ แสดงความรักที่คนอื่นเขาแสดงด้วยกัน มันถึงเวลาหรือยัง มันรอคอยแบบใจจดใจจ่อ นี่คือไพ่4ใบมันถึงเวลาหรือยัง อยากจะวิ่งเข้ามาหาคุณเหลือเกิน นะคะ อยากนำของพิเศษบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณด้วย เราจะได้เจอกันก่อนปีใหม่นี้ไหมนะ เราจะได้เจอกันช่วงเวลาแห่งปีใหม่ไหมที่ฉันจะมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเธอเซอร์ไพรส์นะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ความผูกพันแห่งการรอคอย คุณอาจจะมี soul connection เป็นคู่ในอดีตชาติที่กลับมาเจอกันชาตินี้ที่ยังคงมีความผูกพันอยู่นะคะ หรือบางท่านเป็นคู่ twin flame ความแตกต่างระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ 9 ดาบ คิดมากเหลือเกิน แล้วก็คิดเยอะด้วยนะคะ รู้สึกนอนไม่หลับ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกคิดไปไกลนะคะ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ในเวลากลางคืน แล้วก็กลัวเหลือเกิน ว่าคุณกับเขา จะ ไม่ได้เป็นความรักความสัมพันธ์กัน ราชินีดาบธาตุลมนะคะ กลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา เพราะว่าคุณตัดจบจากเขามาแล้วนะคะ Queen of Swords นะคะ คุณมีความเป็นผู้นำชอบอิสระรักอิสระไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือชัดไม่ชัดเจนไม่ชอบ แต่คือตัดจบคือจบคุณมองออกไปยังข้างหน้า move on ทำให้ความวิตกกังวลนั้นความคิดมากนั้นของเขามีความรู้สึกว่าเฝ้ารอว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะคุยกับเขาหรือเปล่านะคะ เรามาดูอีกค่ะ The Death นะคะ อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากรอโชคชะตาวันเวลา นำพาให้คุณกับเขาได้ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ สานความสัมพันธ์เป็นคนรักกันอีกครั้ง แม้ว่ามันจะห่างกันไปนิ่งกันไปแล้วนานแล้วหลายเดือนแล้ว แต่หัวใจนะคะที่เป็นดอกกุหลาบสีขาวยังคงมีความรู้สึกแห่งการรอคอย ว่าสักวันหนึ่งถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสพบเจอกับคุณให้ได้อีกครั้งนะคะ จะหาวิธีที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณ The World คือการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงการเดินทางมาพบเจอ การขยับสถานะความสัมพันธ์ การทำให้เรื่องราวระหว่างคุณและเขา มีความสุขกันอีกครั้ง เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจ หรือได้พาคุณไปสู่ดินแดนของเขานั่นเองนะคะ อาจจะต้องนัดมาเจอกันอีกครั้ง พูดคุยกันต่อหน้า นัดเดทนัดเจอกันอีกครั้ง ขยับสถานะกันยังไง เราจะไปในความสัมพันธ์กันต่อได้อย่างไรนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขเหลือเกิน The World นะคะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า ฉันจะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาพบเจอหรือว่าเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งมันรู้สึก เหนื่อย มันรู้สึกคิดเยอะ มันทรมานเหลือเกิน แห่งความคิดถึง แต่ก็ยังรอนะคะ ยังคงคิดถึงคุณ ยังส่อง ยังมอง ยังดูรูปคุณอยู่ เฝ้ามองแล้วก็เฝ้ารอนะคะ ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญ คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่สามารถ support ดูแลตัวเองได้ สวย เซ็กซี่ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แต่เป็นคุณผู้ชายก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูแลตัวเองเป็น เพราะฉะนั้น คุณมีเสน่ห์ดึงดูดต่อความรู้สึกและหัวใจของเขา นี่คือหนึ่งดาบ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย การชัดเจนในความสัมพันธ์ เคลียร์ในความสัมพันธ์ให้ชัดเจนว่าจะขยับสถานะหรือว่าอะไรยังไง หรือจะไปต่อกันได้อย่างไร การ เจอหน้ากันคุยกันแบบมีเหตุผล ตัดสินใจตกลงในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรับข้อความจากเขานะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะเขาอยากส่งข้อความหาคุณและอยากเจอคุณมากๆ Nine of Cups ค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาชอบคุณมากๆ แต่คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้มีสถานะกัน เขาอยากเดินหน้าจีบคุณ อยากเดินหน้าตามความรู้สึกหัวใจที่เขารอคอยเหลือเกิน ไม่ว่าวันนี้วันไหนมันจะเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกของเขาก็ยังอยากที่จะเจอคุณอยู่นะคะ อยากเจอคุณอยู่นั่นเอง อยากที่จะจีบคุณมาให้ได้ อยากแสดงความรักความสัมพันธ์กับคุณ นำพาหัวใจความรู้สึกนี้มาบอกว่าคิดถึงคุณ แล้วก็รอคอยคุณเหลือเกินนะคะ สิ่งพิเศษที่เขาอยากบอกคุณคือเขาอยากเป็นคนรักของคุณ และเขาคิดถึงคุณและผูกพันกับคุณอยู่ อยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ด้วย และก็อยากที่จะเดินหน้าต่อไปให้ได้ด้วยนะคะ นี่คืออัศวินถ้วย The Chariot อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณค่ะ คุณอาจจะรับข่าวคราวทางไกลจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ 10 เหรียญ เขาอยากที่จะนำหัวใจของเขามาหาคุณลุยไปต่อในอนาคตเพื่อที่จะได้เป็น10เหรียญกับคุณ เป็น10เหรียญที่มั่นคงมั่งคั่งกับคุณ เป็นความมั่นคงในอนาคตที่สมบูรณ์แบบ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า มีลูกมีหลานมีเหลนเลยทีเดียว หรือให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ เป็นปึกแผ่นนะคะ เป็นคู่ชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ฝ่าฟันทุกสิ่งอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาให้เป็นความมั่นคงในอนาคต ให้คุณมีความสุข ให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของเขา หรือมาขยับสถานะอนาคตด้วยกันวางแผนอนาคตด้วยกันอย่างอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนมีลูกมีหลานด้วยกัน มีลูกด้วยกันแบบที่คุณต้องการนะคะ หรือกลับมาเป็นครอบครัวที่มั่นคง และมีอนาคตที่มั่นคง พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกัน นี่คือ ตอนนี้เขามีอะไรพิเศษอยากจะบอกคุณค่ะนะคะ บางสิ่งบางอย่างสื่อมาให้ถึงได้รู้ความในใจกับใครบางคน ที่อยู่กันไกลเหลือเกิน ห่างกันไกลเหลือเกิน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นได้ไหม พลังงานของคนสองคน ถ้ามีอะไรที่ห่างกันไป นิ่งกันไป มีประเด็นกัน มันก็ต้องแบบใช้เวลาหรือจังหวะชีวิตจริงๆ The Wheel of Fortune ที่จะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ และความห่างอะไรที่เป็นประเด็นกันนั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการนิ่งห่างและได้คิดตรึกตรองตกผลึกความคิดความรู้สึก เพื่อให้ความคิดถึงมันทำงานกับช่วงเวลาที่ห่างทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่านะคะ ไพ่พลังงานสวยงามแล้วก็ดีจังเลยนะคะ เรามาดูซิว่า เขาอยากจะพูดอะไรกับ outcome I know that I crossed the line with you นะคะ เขารู้ว่าเขาข้ามเส้นคุณหรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังในตัวตนของเขานะคะ บางสิ่งบางอย่าง So many things remind me of you หลายสิ่งหลายอย่างมันย้ำเตือนเรื่องราวของคุณกับเขามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเคยทำที่ไหน ทำอะไรด้วยกัน เคยไปไหนด้วยกัน หรือเคยทานอะไรด้วยกัน หรือเคยฟังเพลงร้องเพลงอะไรร่วมด้วยกัน มันรู้สึกว่ามันย้ำเตือน I knew นะคะ exactly what I was doing นะคะ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะคะ เขารู้ว่าเขาจะต้องจัดการอะไร เขาคงรู้แล้วว่าเขาอยากที่จะทำอะไร เขาอยากที่จะเดินหน้าตามหัวใจความรู้สึกของเขามาหาคุณ มาให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าไปต่อได้นะคะ และนี่คือพลังงานคลิปวิดีโอนี้ บางท่านมีความผูกพันกันเหลือเกิน รอคอยการกลับมาพบเจอกันอย่างทรมาน แล้วก็ความคิดถึงนะคะ บางท่านดีลคนทางไกลนะคะ ที่ไกลมากๆ แล้วก็แตกต่างจากคุณมากๆด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นด้วยความรู้สึกและพัฒนาต่อไป ถ้าพัฒนาไปต่อไม่ได้ เดี๋ยววันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า ความรู้สึกมันหายไปแฮะ มันไม่เหมือนเดิม ก็จะได้ตัดสินใจอีกครั้งนะคะ เพราะตอนนี้คุณตัดสินใจ move on มาอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆ บางสิ่งบางอย่างสื่อมาให้กับทุกคนได้รับรู้กับความรู้สึกความคิดถึงความผูกพันของใครบางคนที่รอคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้วันเวลาในการที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือการที่จะเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอีกครั้ง เพราะคนที่ใช่ยังไงก็จะใช่ คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ